สวัสดีครับ 87 รถบ้านจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้ เป็นวันเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับนะฮะวันนี้ก็มีรถมาแนะนำอีกแล้วฮะเป็นรถตระกูลของโตโยต้านะครับ เป็นโตโยต้าอัลติสนะฮะสีน้ำตาลนะฮะคันนี้ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทนะฮะตลอดสัญญาเลยนะฮะคันนี้นะฮะ 5,000 บาท ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีประกันภัยนะฮะคันนี้ราคาไม่แพงครับ ราคา 249,000 นะครับ เป็นตัว 1.8e นะฮะ ปี 13 นะฮะ คันนี้เป็นหน้าใหม่นะฮะ อัลติสนะฮะ นะฮะ ทุกอาชีพซื้อได้นะฮะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะฮะ บัตรประชาชนครับ ทะเบียนบ้านครับ statement ย้อนหลัง 6 เดือนฮะ แผนที่บ้าน แผนที่ทำงานนะฮะ ถ้าเป็น อาชีพแม่ค้าก็เป็น ตัว สัญญาเช่าครับสัญญาขายของครับแหล่งที่มาที่ขายของนะฮะ ผู้รับเหมาก็เป็นสัญญาว่าจ้างนะฮะ ทุกอาชีพซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวรถนะฮะ คันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ 5,000 บาทนะฮะ เป็นรถอัลติส เครื่อง 1.8 ตัว E ฮะ สีน้ำตาลฮะ มีล้อแม็กให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวฮะตากล้องซูมไปไกลๆนะฮะสวยมากครับตัวนี้นะฮะ ไม่ได้โหลดนะฮะ แต่ง standard เรียบร้อยแล้วนะฮะ คือเปลี่ยนแม็กมาอย่างเดียวนะฮะ มีสเกิร์ตพร้อมนะฮะ คันนี้นะฮะ ราคาอยู่ที่ 249,000 ฮะ ราคาไม่แพงนะฮะ ในรุ่นตัวนี้ถ้าออกห้างก็น่าจะประมาณ 800,000 กว่าบาทนะฮะ ในรุ่นนะฮะ ปีพศ 2013 นะฮะ คันนี้นะฮะ จด 2012 ฮะ โฉมใหม่นะฮะ นะฮะ ดูฮะ ดูไฟท้าย ไฟอะไร เครื่อง 1.8 นะฮะ E นะฮะ อ่ะ ขออนุญาตเปิดไฟ เปิดท้ายให้ดูคันนี้ไม่มีติดแก๊สฮะ เดี๋ยวตากล้องเปิดท้ายหน่อยฮะ คันนี้นะฮะ มีกล้องหลังเรียบร้อยแล้วนะฮะ คันนี้นะฮะ สวยงามมากนะฮะ ดูฮะ ดูด้านหลังสะอาดสะอ้านนะฮะ รถไม่มีโดนนะฮะ คันนี้นะฮะ มียางอะไหล่เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ คันนี้นะฮะ ยางอะไหล่มีเรียบร้อยแล้วนะฮะ แม่แรงยางอะไหล่พร้อมนะฮะ นะฮะ เราดูแลให้ท่านนะฮะ เมื่อท่านอนุมัติปุ๊บ เรามี 15 รายการหลังการส่งมอบนะฮะ ดูแลให้ท่านน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะฮะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะฮะ ฟรีทุกอย่างนะฮะ คันนี้นะฮะ ทุกอาชีพซื้อได้นะฮะ ท่านจะอยู่ที่ไหนเชียงใหม่เชียงรายนะฮะ สงขลานะปัตตานีนะฮะยะลานะฮะ คันนี้ฮะ เดี๋ยวดูภายในนะฮะ ภายในเป็น เบาะหนังสีเบจนะฮะ คันนี้นะฮะ ดูภายในด้านหลังนะฮะ สะอาดสะอ้านดีนะฮะ คันนี้มีแอร์แบ็กนะฮะ ดูฮะ คันในสีเบจนะครับ เบาะหนังเกลี้ยงเกลานะฮะ ไปต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวนะฮะ นั่งได้ 4 คนขับสบายฮะ ถึงเชียงใหม่ไม่ต้องพักรถนะฮะ คันนี้นะฮะ ดูนะฮะ <coughs> ดูด้านในนะฮะ ดูด้านในฮะ สตาร์ทชึ่งเดียวนะฮะ ติดเลยนะฮะ ภายในสวยงาม ไมล์วิ่งไปที่ 200,000 โลเองนะฮะ นี่ฮะ แอร์ออโต้แล้วนะครับ คันนี้นะฮะ มีแอร์แบ็ก ABS นะฮะ ดูฮะ สะอาดสะอ้านดีนะฮะ ภายในนะฮะ เบาะหนังสีครีม มีวิทยุนะฮะ ฟังก์ชันนะฮะ คันนี้นะฮะ ราคาอยู่ที่ 249,000 นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ราคาดีมากเลยฮะ เดี๋ยวดูภายในครับ ภายนอกนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ คันนี้มีล้อแม็กให้เรียบร้อยเลยฮะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทนะฮะตลอดสัญญาเลยนะฮะคันนี้นะฮะเป็นเครื่อง VTTI นะฮะเครื่องยนต์ 1,800 ตัว E นะฮะดูนะฮะคันนี้นะฮะราคาไม่แพงเลย 249,000 มาไม่ถูกปักหมุดมาเลยฮะ87รถบ้านจังหวัดสมุทรปราการนะฮะครับผม หรือโทรเข้ามานะฮะ099ครับ397 8994นะฮะเรายินดีบริการทุกท่านนะฮะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะเผื่อท่านจะได้มีเพิ่มรายได้นะฮะวันนี้ก็ไม่รบกวนลูกค้าทุกท่านเลยฮะที่ให้การไว้วางใจ 87 รถบ้านจังหวัดสมุทรปราการนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ